สวัสดีทุกท่านนะคะไป ทีนี้ยายก็จะพาวนไปดูทั้งสวนดอกไม้แล้วก็ไปดูด้านหน้า เราก็ทำงานเสร็จแล้วตรงนี้นะคะทุกทางอื่นเขาก็ทำกันไปหมดแล้ว เราก็ทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี จะไปดูดอกไม้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ จะพามาดูไม้ดอก นี่นะคะ สวยงามมาก อุ้ยสวยสวยสวย อยู่ตรงไหนจะได้ดูองค์ปู่ด้วยนะคะ เอฟ ซี จะได้ดูองค์ปู่ด้วยนะคะ โอ้แต่มันย้อนแสงเนาะ มันย้อนแสง ต้องตอนเย็นเนาะถึงจะสวย เอฟ ซี ว่าไหมคะ ตอนเย็นถึงจะสวยเนาะ ตอนนี้มันย้อนแสงอยู่นะคะ อืม ตอนเย็นจะสวยมาก เอาไว้ตอนเย็นๆเดี๋ยวมาส่องให้ดู ตอนนี้ย้อนแสง ภาพก็เลยไม่สวย สวัสดีค่ะ คุณเอสนะคะ แล้วคุณอะไรอีกเนาะ ย้อนแสงตะวัน ยายก็มองไม่เห็น เอฟ ซี เลย <laughs> ไม่รู้ใครเป็นใครเด้อทีนี้ ขอบพระคุณทุกท่านแล้วกันนะ เพราะมันย้อนแสงยายมองไม่เห็น ไม่รู้มีกี่คนด้วยในนี้ยายก็ไม่รู้ โอ้ยน้ำค้างลงจนเปียกนะนี่ขนาดพ่อเปายังไม่ได้รดน้ำนะยังเปียกอยู่ โอ้พ่อเปารดมาแล้ว เขาจะดึงสายมานี่ ข้างบนใช้สปริงเกอร์แล้ว สวัสดีสิบท่านนะคะ ยายขึ้นเลี้ยวมาเห็นแต่นอกบัดนี้ เดี๋ยวให้ดูสวนดอกไม้ไปก่อนแล้วยายพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันย้อนแสงนะคะ เอฟ ซี ย้อนแสงให้ดูสวนดอกไม้ก่อนนะคะ ไปดูพ่อเปากำลังลากสายยางมานู่นนะคะ เพราะว่า ตรงนี้จะได้รด น้ำดอก